สบายดีทุกคน มื้อนี้พวกเรามาลิ้นเหือน มาบุกเนาะ มาบุกเหือนน้องน้ำยิ้มหวานนี่เอ้ย
ยินดีต้อนรับสู่หีนเหีบ
อ่าบ้านน้องน้ำอยู่
สาวหินเหิบ
ผู้สาวเห็นเฮิบเด้อมื้อนี้เราเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินมื้อนี้นะ
อบแบ
โอ้ย
คือไอ้บูเลย
เอา
กูว่าหน้ากูเหมือนแบ้เหรอ
มื้อนี้พวกเราสิอบแบเนาะแบบ
โดยอบแบแล้วก็มีปลาไปหาเบิ่งปลาไหมแม่กำลังขวาปลาแบบไง
แล้วก็นอนนี่พร้อม เออเนาะอันนี้ก็คือโต๊ะนี่ก็คือหย่องไว้แบบนี้เลยสปอนเซอร์เบียร์ลาวเนาะอ่าโอเคจบเนาะบ้าเทื่อเนาะมามื้อนี้ก็มีไอ้น้อยนี่
สบายดี
แนะนำกูได้ไหม
ซีอีโอ คนใหม่เอออันนี้ปาบูนะจ๊ะซื้อซองมาหน่อยได้
เอ ออันนี้ก็สิ ปลาบูสาวลาวจ้า
บอกไปซะแล้ว
ไปที่ไปอีเมลที่ขวาปลาเลยลูกไปที่ปลาครัวแล้วปลาไง
แล้วก็ใส่พ่นเนาะ น้องน้ำสิพาไปเบิ่งอันนั้นเบิ่งหยังเกาะ
เป็นป่า
กินปลา
เป็นป่า
อ๋อ
มีควาย
กินปลาเนาะอยู่ใส่ป่า
ไปนานเลยเหรอ
นี่ อันนี้ก็คืออ่า
อันนั้นอันนั้น
ว้าวป่ายัง
ปลาปลาใน
ป่าย่างนำ
ปลาในปลาใน
ปลาไหนไม่ยังเป็นอันนี้
อ๋อเขาคาเขาคอเก็ตเอาเลยเด้
อันปลาเลี้ยงหรือว่าปลาอยู่น้ำคลอง
ปลาธรรมชาติ
บ่แท้
มาฮอดบ้านน้ำที่กินปลาเลี้ยงสิว่าบ้านนอก
เอ้าเอ้าปลาอันนี้มันอยู่ธรรมชาติวะ
แม่น
อันนี้ปลาธรรมชาติวะ
แม่ อันนี้ก็ปลาธรรมชาติแล้วบ่เนาะ
ปลาธรรมชาติลูก
เลิศบ่
ครับ <laughs> อันนี้น้ำหยังอันนี้
น้ำลีกเออน้ำลีก
น้ำลีกอ๋อ
น้ำพริก
ว่ามือสวยเบิ่งมือสวยแฮงหลาย
ธรรมชาติ
ฮะ
มือสวย
แฮงหลายสิวะ
อืมแต่ว่าขายหมดแล้ว
สิเฮ็ดหยังอันนี้สิเฮ็ดหยังกิน
อ่าสิเฮ็ดแกงกับอันลวกให้กิน
อ๋อแกงแบบแล้วแล้วลวกอันปลาไม่ใช่ทันจี
แบบ แม่น
อ๋อ
ซอยแล้วสิเฮาให้แม่ลืบให้แล้วเขาสิซอยซอยแล้วน้ำสิซอยแล้วนะสิเฮ็ดแกง
อืม โอเคโอ้ยตัวใหญ่แหงจักโหลนี่นะ
สี่โลว่ะ
ทออีพ่นเลย
มาดีมาดีลูกเออมาดีมาดี
อันนี้สิเฮ็ดหยัง
มามาดี
อันนี้เดี๋ยวมันหยังอันนี้เฮ็ดหยัง
ดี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 
อันนี้เป็นเบ
อันนี้เป็นแบ้
เบ แมน
เป็นขัวเป็นโตวะ
นั่นแหละ
แมนสิเนาะอ๋อยเนาะ
อ๋อ
อันนี้เป็นแบ้
คิดว่าซื้อเป็นโหลมา
บ่เป็นโตสิเนาะ
อันนั้นเป็นปลา
อันนี้เป็นแบ้
นั่นแหละปลาไหนปลาไหน
มีปลาในนำ
พ่นพ่นพ่น
นี่
ตัวคนใหญ่เลย
ไงเลย
อืม
ตัวบ่ใหญ่
ว้า ทุกคนมานี่มานี่
ถ้ามันนี่
มานี่เจ้าของเงินนี่นะมานี่
<laughs>
เจ้าของเงินนี่มานี่
อ่า
เออ
เออ
นี่ก็คือเจ้าของบ้านนะทุกคนนี
อืม
เย่
อันนี้ปลาอย่าง
้
ปลาใน
อันนี้ปลาอย่าง
ปลาใน
ปลาไหน อันนี้ปลาอย่างสินะ
ปลานะ
ปลาบู
ปลาดุกนะ อันนี้ปลาดุก
ปลาบู
ปลาใน
มาเดี๋ยวให้แม่ให้แม่ครัวให้เบิ่งเดี๋ยวเราสิซอยให้เพราะว่าตัวใหญ่เฮาอีบ่ร้อน
เออ ปลา
อ่ะแม่เอาเลยแม่
สินะวันนี้สาวน้ำ
มีแต่ยูทูบเบอร์ได้แม่ <laughs> ยูทูบเบอร์
แม่ครัว
บ่ได้ค่าตัวนะ
บ่เน้นค่าตัวสิเนาะเน้นอัน
ฟรี
<laughs>
อ่า
อ่าปลาตัวบักไง
ป๊า
ปลาในเคยกินบ่
ด
ฮะ
เจ้าเคยกินบ่
อ่าคำถามว่าเคยกินปลาบ่บ่เคยกินแต่ว่า
อาจจะเคยกินแต่ว่าเป็นตัวน้อยปลาที่เขาเจ้าเลี้ยง
บ่
แต่
หั้นน่ะ
ปลาในนี่เคยกินบ่
ปลาในว่ามีตัวน้อยมีแต่ตัวใหญ่
บ่เคย
เอา
ปานเคยกินบ่ปลาใน
ก็มีตัวน้อยก็มี
มีมะ
มี
พูดกัน
แต่ว่าอันนี้มันตัวใหญ่
บอกก็ลูกมันเนาะ
อันนี้เขาหาเองวะแม่
อันนี้แม่มันบ่
แม่นเสาหา
หรือซื้อซื้อเอา
แม่น
เราเคยกินปลาไหนแต่ว่าเป็นตัวที่เขาเจ้าเลี้ยงอยู่ในหนองหั้นน่ะ
เอ่อ
โอ้อันนั้นปลาเลี้ยง
อันนี้โลเท่าไหร่
ปลาไหนคำสิเนาะ
โลนึงแปดสิบพัน
โลแปดสิบอันนี้จากโลแล้วนี่
ปลาตัว
สี่โลไป
ปลาสี่โลแปดแปดสี่สามสิบสองสามแสนปลายเนาะ
กิโล
และบางสูตรได้เสย
<laughs> ต่ำ เออ
ว่าอยู่นำงามได้ไผได้แม่มัน
เอ๊ะ
แม่กับผู้งามลูกกับผู้งามเอ
แม่งามว่ะขอบใจเด้อค่ะ
อ
มียูทูบเบอร์สว
อ่านี่
ยตายละเชฟ
ว่าปลาสดๆให้เลยเนาะ
อืมจะจี้กล้องเสกันเลยกูหมัก
หมักอันสิแหละ
แหละมันมันดู
เดี๋ยว
มันดูชีวิตผู้หดหู
ใครอยู่มืออื่นนะเซตอันเซตปีเค้กให้กินอบเค้กให้กินสินะ
อยู่มา
อยู่
ประเทศ
อยู่เนาะ
อยู่สินะ
ไปสิไปอยู่
เอาเครื่องมาอ่านบอก
มาก็ต้องมาให้เต็ม
เอามาแล้วเนาะ
ไม่ได้เอาซองไอ้น้อยเด้อ
มาต้องอยู่ให้คุ้ม
ปลานี่มันถึกหมอซอด
อืม
จะไปใส่
ภูงามใดแถวนี้น่ะ
มีแม่หยังแด่อยู่อั่น
บรรยากาศก็ดี
อยู่หีนเหีบมีหยังเล่นแหน่
เล่นน้ำนี่แหละ
เอ้ยคือว่ามีน้ำแบบน้ำใสๆก่อ
มันเล่นบ่ได้มันเปื้อน
มันเปื้อน
เปื้อนว่ะ
เนี่ย
นอกจากลิ
มันเปื้อนคืออีฝนจะไปเล่นไหน
น้ำนั้นฮันลินบ่ได้แต่น้ำนี้ฮันลินได้
ไปดิลุง
ดี
เดี๋ยวลูกเอาซ้ำให้ดู
ป๊า
เนื้อเน้นๆนะ
ด
เนื้อเน้นๆเอาสิ
ทุกคน
มีกลางน้อยบ่แม่
เฮ็ด
แม่แม่
กลางน้อยว่ะ
เอาสิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
ที่เห็นยังกินนี่แม่ลาบ
บ่มันสิเฮ็ดอันจุ่มสิบ่
จุ่ม
อ๋อปลาจุ่ม
แบบลวกหั้นน่ะ
ลวก
แบบอัน
คันก้อยนี่คือสิแซ่บเนาะ
จำแจ่ว
อืม
ก้อยก็คัก มักก้อยบ่มักก้อยก็มักก้อย
มอแหละเฮ็ดอันใดสะดวกเฮ็ด
ป๊า ด
พอก่อน
เลยแม่
สี่นาทีละ
เฮ็ดตามแผนเขาเจ้าหั้นแหละ <laughs>
บ่คันนะ
เบิ่งก่อนสิเอา
ลูกมักนะกัน
อืม
นี่ก็
เอาแม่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 
เอาเอาซอย
นะคะได้ โอเคนะคะ
รู้ไหมหมอถึกถึกหมอซอดก่อน
เอียงไป
ว้าย
ถึกหมอซอดแต่มันคัก
สาวหีนเหีบมีแต่คนงามเนาะน่ะ
ปลาอันนี้ก็คือแม่สาวน้ำเนาะ
เอาเว้าไปแล้ว
เอาอะ
ไปถ่ายได้สี่นาที
<laughs>
ว้าวอีกเนาะ
แล้ว
มื้อนี้เมนูพวกเราก็มีอ่าปลาแล้วก็แบ้
ปลาเนี่ย แม่เออ
แล้วก็นอนนี่คืนหนึ่งมื้ออื่นกินเป็ดต่อเอ้ย
สายตูด
<laughs> สายตูด
สายตูด
ใส่ตู้จีเทถั่ว
ที่แท้จริง <laughs>
แท้จริง
นี่แล้วก็มียำสลัดน้ำมียำสลัด
เออแล้วก็มียำสลัดนำทุกคนมีแต่อันแซ่บๆเนาะโอ้ยต้องขอบใจเจ้าภาพเด้อมื้อนี้น่ะ
เออ ขอบใจหลายๆเด้อ
ที่จริงหั้นน่ะเขาบ่ได้อันนั้นใดบ่ได้ชวนเรานะ
เขาจะไม่ส่วน
<laughs> มาเอง
เฮาสายตูด อีแม่ว่าปกติอีแม่ว่าสิอันปิ้งแต่แบ้แต่เฮามาราคาปากกินพร้อมเพิ่นว่า
เออ
ครับ
ซื้อปลาไปท่าเนาะว่าแม่ลูกมาแม่
เอ้ย
น่ะ เบิ่งไม่หันสำใดนะอืม
อืม
มาลูกสิมาน่ะนะไอ้บู้สิมาพวกไอ้บู้อันน้าปานอันแฟนไออันเอ้ยไอสิมากันเลยว่าซอกซื้อป่า เอ
<laughs>
อสินะ <laughs>
นี่แหละความสุข
อ๋อเนื้อเน้นๆอืม
ความสุขของการได้กลับบ้านเนาะ
อืม
นี่
กลับทุกมื้อสินะ
กำทุกมือ
<laughs> กลับทุกมื้อ
ล้างอันนี้เอาพานเยอะ
ปลาอืมอืม
โอ้ยเนาะแห่ง
ป๊า
แห่งมาเบิ่งของกินเขาเนี่ย
บ่แม่นล็อกเก็ตมันบักใหญ่ๆก็ดิ เกล็ดปลาบักใหญ่ๆ
เก็ดป่า
ป๊ามักเก็ตปลามักเก็ตปลา
มาเก็ดป่า
เจ็บว่า
เออพอแหละกูเมื่อย
ไปนั่งพุ่นแม่
นี่ น้องน้ำก็สิเฮ็ดเองวะหรือว่า
เมนสวย
โอ้ขี้ ขี้เป็นโล
ขี้ให้นั้นโหลหนึ่ง
ที่อยู่ได้ในโลก
ขี้กับเกล็ดให้นั้นโหลหนึ่ง
ตัวใหญ่เลย
แต่นั้นมันมันยาม้นั้นแล้วมันมันมีไข่ก่อ
อู
อืม
ยามนี้บ่มีไข่
อันนี้บ่มีไข่เนาะ
อันนี้บ่มีไข่ว่ะแม่
แม่นบ่มีบ่มี
อันที่ว่าท้องมันปุงๆนี่แม่นขี้มันได้นี่นะ
อัน
อันนั้นนี่มันเป็นเป้ามัน
ไข่หั้นมีทุกโตเลยวะหรือว่าอันมีแต่ตัวแม่
มีแต่ตัวแม่ตัวผู้มันบ่มีอันนี้มันเป็นตัวแม่เนี่ยตัวสั้นสิเป็นตัวแม่
อ๋อ
มันขึ้นกับมัน
อันใดอันใดก็เราเบิ่งได้ว่าตัวผู้ตัวแม่
คันตัวผู้แล้วมันตัวยาวตัวยาวกว่านี้อันตัวแนวนี้แล้วมัน
อ๋อป๊า
ตัวเมียแล้วท้องปุงแม่นบ่
เป็นตัวแม่ แม่น
น้ำลีกก็ใหญ่ว่ะ
ใหญ่ละบ่
สมพอแล้วเนาะมีปลาใหญ่ขนาดนี้ ป๊า
สี่โลปลาย
อ๋อตัวใหญ่แท้
อืม
อ้าว
โมหมายความว่าอัน
เบิ่งขี้อะน่ะได้โลนึงพุ่นติบ่
ขี้มันโล
อ๋อ ขี่นี่ประมาณโลหนึ่งมุตะบอกป้อตัวบอกใหญ่ใหญ่ก็พออีก
นี่
ใหญ่กันหัวน้าปานเลย
เอา
ไอ้
อันนี้ก็คือว่า พี่น้องเนาะพี่น้องป้องปาย อันนี้ก็คือแม่น้องน้ำ ขัวให้กินนะทุกคน
เคยไปหา ตกปลา เดี๋ยวนี้ฮันบ่สู้ได้ไปละเฮ็ดสวนละ
โอ
บ่ได้ไป
้
เอาเด้อ ยันเลือดมันทึก ลูกมัน
อ้าโถพวกนี้ไม่ใหญ่
ลูกมันแก่เนาะ
ด้วย
ส้มอัน
แกง
ส้มเนาะ
ต้มส้ม
ผู้น้อยจริง
โอ้ยเอาแต่ซอยบางๆนะเถอะ
หึ เอาเขาสิเอาไป
ไปลวก
ลวกไหน
อ๋อ
บ่ได้เฮ็ดก้อย
อันตะเศร้าเลยก็ได้ เศร้าแล้วนะ เออ อืมเขาแกง
นี่คือซีนควายเลย
ฮะ มันแดงว่ะ
ถูกไหมนี่คือซีนงัวเลย
แบบซีนมันแน่นดีฮะนะเนาะ ซีนมันแบบ
สีฉ่ำวะ
ฉ่ำเวอร์
สีฉ่ำเวอร์
ระวังเห็นกี่มันเด้อสิเนาะ
ระวังเห็นกี่กี่ออกเด้อ
<laughs> กี่โพเด้อ มีแต่ยูทูบเบอร์เนาะไอ้นี่
เอ้าคือบ่ฮ้องบ่อ้ายกล้องไปแล้วบ่ฮ้อง
มองอย่าง
เด้ อ่ากินเนี่ยเด้
อ่า
อือหือฉ่ำเวอร์
สดสดจ้าสดจากต้น
เหมือนซีนควายเลย
นี่ทุกคนมึงเลยนะแบบโอ้โหย น่ากินจังคือซีนหมูเลยเนาะ ก้อยปลาเศร้าหินเฮิบเนาะอันนี้อืม โอ้โหยงามแล้วก็แบบเฮ็ดกินก็แซ
วาส่นาบักใดเนาะ
บ <laughs> วาสนาผู้ใดเนาะ
เวรกรรมผู้ใดเนาะ
<laughs> วาสนาผู้ใดเนาะสิได้ดองนำเป็นแฟนนี่นะ จะแม่นงามแท้เด้
มันให้กินว่าว่า
ตั้งใจจบคลิปด่ากูเลยเลย
ถึง ถึงว่าจะให้กินเข้มกับย่าย้องเอา
<laughs>
เออ
โอ้ยจะกินเฮ็ดกินแซ่บแฮง
บัดจบว่าบัดจบคลิปเราเฮ้ยหามเฮ้ย
เอื้อบซีนหั้นน่ะกูมักแฮงเด้อ
มืออื่นบอก
เอื้อบซีนหั้นน่ะที่หนึ่งเลย เอื้อบซีนใส่อันมากอันนั้นหั้นน่ะ
มางานเหรอเออมาเคน
มากอันหึ่นๆหั้นน่ะ
มาเคน
เออ ต้องแซ่บๆหนึ่ง
แล้วก็ตากว่ะ
อืม
ไม่ได้เฮ็ดกินดุนหรอได้เหรอลงบอกว่านะ
เฮ็ดหยังเห็นว่าอันอัน
ซีนเดซีนอันเอื้อมซื้อมาเคนนะ เขามักแท้มักว่าไทยบ้านนอกบ่เคยกิน
<laughs> กินแล้วก็เจ็บเส้นบัดนั้นน่ะ
อืมกินแล้วเจ็บเส้น
แล้วก็เออ แซ่บแล้วก็เจ็บเส้นพร้อม
กินแล้วเสียเส้นบ่
เสีย
ป้าเห็นหีเบอร์สี่กูถ่ายดอก
<laughs>
เออ
กูลบก่อน
โมกก็บักใหญ่เนาะ
นม
เป็นกีปักอะไร
เนินนมไม่มีจ้ะแต่เนินกีอลังการ
ได้บ่
ไปเบอร์เอา
เบอร์เบอร์ยี่ใส่ก่อนยิง
อ้าว กูบ่มีเบอร์จากกูทายกูหลงเลยเสียงเอฟเฟกต์ยังก็บ่ใส่ <laughs> บังเอิญเลิศแบบ หากินง่ายมากแบบ
อันนี้ก็คือน้าปานนะทุกคนหากินง่ายมาก
ฟิต เออ หากินง่ายแหงแบบ
อันนี้ซ่องอะไรอ่ะ
สังคลอด
ซ่องคอร์ด
คนติดตามเป็นล้านว่ะ
คนติดตามเป็นล้าน
น้าปานใส่สกุลละซ่องอะไร
สังกะรี
ซ่องแคบ
นี่ล่ะ
ซ่องแคบอลังการ
<laughs> อันนี้ล่ะ
อันนี้อย่างอันอย่างซ่องอย่าง
สังกะไปโผล่
ซ่องบริไทย มีแต่น้ำเป็นนะลูกลูกก็มาลิ้นน้ำแดงว่ะนี่ว่าน้ำนี่ลูกก็พาไป
นี่ก็แบบ โอ้โห คนละอันนั้นเนาะเฮ็ดคนละเฮานี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เออเอาพักมาซ่อมไหม
<laughs> เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยท่ากินอย่างเดียว
ล้างหมดแล้วสิเนาะ
<laughs> น้องน้ำเราน้องน้ำแบบว่าให้เฮาหั้นอยู่ซื่อๆเนาะเราสิ
บอกกูอยากให้สู้เฮ็ดอะไรแต่สู้บ่เฮ็ด
อ้าว <laughs>
บ่
เพราะว่าเพราะเฮามาหั้นน่ะ
บ่
โอ้บ่ยังตู้เย็นก็ยัง
บ่มีหยังเฮ็ดแล้วบ่ทันแล้ว
แต่บอกสูมากินในสูก็ยังอันคิดยากอะ
หอมป้อมอัน มีแต่บ่อยู่หงยางทุกใดบ่อยู่ข้างในอันอยู่ในห้องอันนั้นน่ะ
แต่บอกสูมากินซื้อก็ยังยากเลย
ตู้เย็นบ่ เออเหลือละ
บ๊ายบายทุกคน คลิปนี้ก็จบเท่านี้เด้อ
บ่มีอย่างเลย
มึงเห็นสูตรกูว่ะ
<laughs> เห็นชุดมึงวะ
มึงเห็นสูตรกูว่ะ
เห็นสูตรที่ฝน
น้องน้ำบ๊ายบายไหมบอกเขาจะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มึงบอกให้เราเด้อีกดน้ำปานแดง
<laughs> อีต้นกูได้ บ๊ายบายไหมบ๊ายบา
บ๊ายบายกับบ๊ายบาย
ย <laughs>